เอาพี่น้องครับผม พี่น้องครับผม สวัสดีครับผมช่วงบ่ายครับประมาณสี่โมงครับตอนนี้ ออกมาพ่อใหญ่คำปันเป็นยังไงครับผมมาหาพ่อใหญ่คำปันอีกรอบนึงครับผม มาติดตามของแนวแสบครับ เป็นยังไงนี่
ออกแล้ว
เอ้า
มาซาแท้
โอ้ยพี่น้องมาว่าท่านออกก่อนครับผมอุ้ยปุ่น ปุ่น ปุ่นพี่น้องปุ่น ปุ่น แข็งแล้วครับมัน เออสรุปแล้วเพิ่นได้ซื้อหยังบ่รู้ใส่ ใส่เบิ้งพี่น้องเบิ้ง ของแสบครับ อุ้ยเบิ้งเอาครับผมนี่เบิ้งเอาเดี๋ยวยกขึ้นสูงกันดู เออเป็นไงครับผมนี่นี่ นี่ของแสบของแสบ ของแสบครับผม <laughs> พี่น้องของแสบ อือ
ตั้งซื้อมันยังได้เนาะมันสีขาวขาว
ตั้งตั้งไหนก็บ่ถือใจเพิ่นว่ามาหอดเปลี่ยนอีกแล้ว
เออ กินแล้วเอ้ยยกขาว
เอ้ยพี่น้อง นี่ของแสบครับผม มาหอดออกพอดีครับผม นี่ ไปเบิ้งไปเบิ้งไอ้บักน้อยๆหันไหมครับ ใส่ หน้าตาเป็นยังไงเนี่ย หน้าตาบิดจะสั่งขนาดครับผมขาเงา อาดลาดเลยครับ
สีขาวตัวนี้เนาะ
เอ้า ตาไอ้ขอบตาเอ้อแม่นจิแล้วเนาะ
วาง
ผมหวังกำลังจิไทยให้ลูกออกโซเชียลนี่ไหมห่วย พี่น้องเบิ้งเอาครับ เบิ้งหน้าตามันครับผม ไปมองขอบตามันนั่นเห็นบ่ เอ้า <laughs> ข้าง กับขอบตาเอาลุกมึงดู เบิ้งเอา <laughs> หน้าตาครับผม เอาลูกเดียวบ่ เอาลุกลุกลุก เผือมาเลยครับ สมหวังนี่อันตรายครับผมอ่าลุกแล้วครับผมพี่น้อง เอา <laughs> พ่อพี่น้องพ่อ สมหวังมันห่วงลูกมันครับเขาเอื้อนไอ้ตาแต้มบอกเอียงก่อน
แต้มแก้ม ข้ามแต้มข้าม
ข้าง
การหาวัน
<laughs> เป็นแบบ แดงๆขาวๆอยู่มองตาครับผมนี่เฮ้อ เฮ้อเฮ้อ เฮ้อ <laughs> พวกเขาไก่มาได้ครับผมเอาพี่น้อง เดี๋ยวไปติดตาม แนวกินครับ ไปเห็นแนวกินครับผมบ่านนี้มา ไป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  ของกินแล้วครับของแสบของแสบไป ลุยครับผม ครับผมพี่น้อง บรรยากาศยังมือแรงครับ เว้นที่ตกดินครับผมมาที่พามาเบิง อ่า น้อง ควายครับผม ภาษาเขมรเพิ่นก็ซอก ซอกกระไบครับผม ซอกกระไบ บ่ถือบ่ผิดอย่าว่ากันได้ครับผม โอ้น้ำปูมน้ำปูมพี่น้องมันปูม เปิดออกโอ้ยปิดคักปิดแน่แท้ น้ำปูมครับผม เออต้องใส่เปิดออกน้ำแน่แม่เนาะเออนี่ เออ ให้เลยเบิ่งครับว่ามันหมดเดี๋ยวให้มันหนีก่อนครับผม ให้มัน สุกจังน้อยเดี๋ยวมาติดตามครับ เดี๋ยวจะได้หูว่าเฮาจะเฮ็ดจังกินครับผม อ้อมล่ะครับผมมีผักไปเดี๋ยวไปล้างผักก่อน แกยากแต่ละว่าสองเมนูกันเลย ไก่เฮ้ยเวลา ว่าอยากกินไก่ได้หมดนี่
อันนี้ผมได้ว่าจะเศษว่าจะเศษ
โอ้ โอ้ยเฮ้ยดิไก่เฮ้ยดิ เอาเลยครับผมพี่น้อง บ่ใส่หลายดอกครับ
นัวบ่
ใส่ให้มันนัวพอ บีบน้ำก่อน ครับ
บ่ใช่
ปลาครับ
บ่ใช่ตอนบ่
โอ้ยเดือดแล้วครับผม เดือดแล้วเขาก็สิใส่ วัตถุดิบลงไปครับ นี่ ป้าบป้าบป้าบ ป้าบ ไป ปลาหมออยู่ใส่นี่ หืพี่บอก ปลาหมอผมไปใส่บ้าน ต่อไปก็เป็นการ นี่ ผักลงครับผม เดือดแล้วผักลง นี่ครับ ผักลงเลย ใส่ละทับพี่ใส่ละ ทับพี่หายอยู่เลยครับผม
ผมกันเลย
ทับพี่นี่หายอยู่เลยครับ
โอ้ยเจ็บแขนว่ะ อยู่ๆก็ปวดแขนมาขึ้นเรื่องนี้ว่ะ
ผักสุดท้ายครับผม ท้ายสุดท้าย บาบ บาบ ผักซี่ ใส่ชุดไข่ครับมันหอมหอมพี่น้อง เรียบร้อยครับผมพี่น้อง นี่ จัดไป ข้าวเหนียวก็มีครับ อันนี้เพื่อนบอกว่า จุ <laughs> จุครับผม นี่ออมเฮาครับ โอ้ มาเด้อพี่น้องมาเด้อของแสบ ของแสบครับผมของแสบเดี๋ยวจะซีมให้พี่น้องเบิ่งครับแสบบ่แสบ อืม น้ำลายไหลครับผมมาเด้อพี่น้องมาเด้อ พี่ครับปัดมาใส่ พี่น้องมากินออมน้องง่วนออมควายน้ำกันครับผม เอ้าแซ่บๆไปยังครับบัน ใจใจกินแซ่บๆให้เบิ่งดู
เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ออมพี่น้องออม คำคำ หวานเด้อ <laughs> บเป่าเลยโอ
อื้
ย
ม
เป็นไง ออมน้องควายครับผมพี่น้องมามาพี่น้องมาเดี๋ยวผมจะ
แซ่บพร้อมพี่น้อง ไม่ค่อยได้ที่นี่ก็แซ่บครับ
ผมจะไปซิมเบิ่งครับมวยพาเพิ่นตัวผม
ฮัลโหล
<laughs> อ่อนอยู่หัน ดู เป่ากันครับ
เอาภาษาไทยก่อนบอก
นัวพอดีขนาดครับ มาพี่น้องมา จับใจน้องกันครับ ถ่ายจนได้
น้องผสมไม้ครับอันนี้น่ะ
น้องนี่ต้มโจอีก
อืม
อืม มักสดกับสด มักจังใดกับจังสั้นครับ จอดเลยครับผม แก้วขมในใจวะ
ชอบแต่เจียวแน่นี่ ตุนี่ครับแต่ในหัวหน้าทำแซ่บอีหลีครับ
อืม
จะออมก็แซ่บ
ออมกับนัวจีเนาะออมเนาะ ผมบ่มักมันฮ้อนบ่มันหยังดอก <laughs> ขานเป่า เป็นตัวดีนะครับ บรรยากาศมันนอกของเรา
หาความสุขแบบสบายๆแบบบ้านนอกอยากเด้ มีเงินนะ หาความสุขแบบสบายๆแบบลูกทุ่งๆอยากอยู่มันอยู่เขามีเงินเนาะ
เราก็อยู่สบายสบายเขาจะเพื่อนนะ
อยู่สบายแต่เฮา อยู่แบบลูกทุ่งมันก็อีกอย่างหนึง
เบิด พี่น้อง ปีนี้มีกำเนิดแล้วครับ
สุดท้ายเด้อพี่น้องไอ้ไอ้ที่ท้ายคลิปน่ะ ท้ายคลิปพระคอน่ะโอ้
กินไปแล้ว อันตัวนึงกินไปแล้วเพราะว่า ไม่ได้มาทายมันก่อนน้ำคืนครับ
อืม
<laughs> จอดแกงเจ้าเจ้ามากไกวแลนครับผม ไม่ได้มาทาย โอ้สุดยอดครับผม
มันถ่ายยากเลยพี่น้องมันอ้ายน่ะ
เออเออมือนี้
ไปข้างหน้ามันหันหลังกลับมันไม่อยากให้ถ่ายน่ะ
มือนี้โปรดทายยากเลย จะไล่วิดเอาที่มันอายบ่มันอายธรรมดานี่ครับผม
อย่างไรในการรถสวยติดตามได้เลยครับ ควายคอนี่ นานๆจะเห็นนะครับ ถ้าว่า ติดตามไปดีนี่ไม่เห็นหรอกว่าควายคอเป็นลักษณะอย่างไรน่ะ
อันนี้มันเขาทัด ไหนเบิ่งก็ดู มันเป็นตัวผมบ่ครับพี่น้องเออ
มามาชิมเบิ้งเอา
นั่งได้บ่น่ะกระดกบ่นี่
ได้
งานเขาเลยถ้ากระดก
บ่หันหน้าแพง
งานเขาได้ขันหงายหลังครับผมกำลังกินแซ่บๆพี่น้อง พี่น้องครับ อันนี้อันนี้จิ้มจุ
บักแต่จิ้มจุแหละขมๆ
บ่
เหมาะเลย
ต้องสดออกครับผมคำมานะครับผมบ่มีไฟอยู่บ้านนอกคอกหน้าครับ จังสีแหละ อืม ไหน
เดี๋ยว เดี๋ยวทางนี้ก็ได้เนาะจะเห็นหน้ากล้อง
เออ จังสีแหละจังสีแหละ มันมืดครับ ไปก็ดูซี่มันก็ดู
มันบึนอย่างไรพี่น้องอยู่กลางทุ่งนาเนาะลูกทุ่งลูกทุ่งครับ
<laughs>
ลูกทุ่งอีหลี
ออมมันเลยออม อำลำบ่
ผมลำเหมาะเลย
อีจำบ่อยู่นี่
จำแล้วเนาะลูกข้าวเหนียว
โอ้ยพี่น้องครับผม มันบ่แม่นต้มเพิ่นว่าออมต้องจำ ว่าไป
ลูกข้าวเหนียว
ผมบ่ย่านน้ำผมย่านแต่มันฮ้อนนั่น บ่ฮ้อนหรอก เอ่อ
ครับ
ติดตามชีวิตครอบครัวบักสมหมายครับมื้อนี้ สมหมายได้น้องอีกที่สมโชคน้องอีสมโชคครับผม
นั่น อืมบักไอ้
ตั้งชื่อว่าหยัง
บักสมยก
ฮะ
บักสมยก
บักสมยกหรือยก
แต่ว่าจะยกขาวก็ได้มันสีขาวครับพี่น้องจักจะตั้งชื่อแบบไหน
ออกมาขายจนปูเลยครับผม ไอ้ไอ้เพิ่นมีแต้มอยู่นี่เนาะ
เออ
แล้วก็อยู่ข้างอยู่นี่เนาะ
ข้างคือว่ามันขาบแก้ว
เบย
ก็เรียกว่าจะตั้งชื่อว่าไอ้ ไอ้อย่างก็ไอ้ ว่าจังไอ้ไอ้สมยกก็บ่คือเนาะเรียกไอ้ยกขาวเลยก็ตัวมันสีขาว
<laughs> อืมเนี่ย แล้วแต่ครับผมมันเป็นของเพิ่นแล้วแต่เพิ่นสิตั้งครับติดตามตั้งมาจากไหนก็เอิ้นชื่อจังซั่นล่ะครับผม
แต่ว่า แต่ก็จะตั้งแบบไหนเนาะพี่น้อง ตัวมันสีขาวเนาะ
<laughs> เอายกพิมพ์ครับผมใส่เบิดคิดได้ก่อนจังว่ากัน <laughs> สิตั้งชื่อว่าจั่งใด สวัสดีครับผม
ครับเดี๋ยวให้มันรอกันเด้อค่อยมาถ่ายใหม่ ตอนนี้ยังไม่ทันรอ
อืม
บักสมัยรอแล้วป่านนี้ หกหมื่นก็ยังมาขายเลยบักสมัยเดี๋ยวนี้เนี่ยขี่ได้สบายเลย
อืมบ่ขายบ่
อืมบ่ขาย
หึ
แต่ว่าไทยนะได้เล่น
บ่
จบคลิปแล้วว่ะ
เบิ่งน้องมันน้องมันสูงใหญ่กว่าอ้ายมันอีก
เสียดายไม่มีไฟ
ลูกของไอ้ยกมงคลครับที่ขอดมามือนี่
อืมเอาเหนียวเอาพอแล้ว อ่ะ
โอ้อา
อิ่มแล้วครับผมพี่น้อง
โอ้เจ็บมือเจ็บแขนปะ ก็